มาถึงบ้าน วันนี้เปิดคลิปมาด้วยอีหยังวะ
For you. For you.
For me นะคะ ทุกคน
For you, honey. I love you.
ขอบคุณค่ะ I love you too
<laughs> ยินดีครับ
ทุกคน สวัสดีนะคะก็เปิดคลิปมาด้วยของโอ้ <laughs> เปิดคลิปมาด้วยของในพัสดุนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเปิดพร้อมกันนะคะ ว่าข้างในน้องมีอะไรนะคะ For me
Excited? Go take it upstairs and open it. See what it is.
โอเค ตามไปดูน้องกันค่ะ ไปเปิดตรงไหนดี มาเปิดตรงนี้ดีกว่านะคะ วางน้องก่อน เราพอจะรู้แล้วแหละข้างในเป็นอะไรเป็นเราออเดอร์เองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าข้างในนี้มีอะไรนะคะ มาถึงช่วงวินาทีที่เราจะพาดูน้องข้างในนะคะ ไม่เคยพาทุกคนเปิดพัสดุ อันนี้คือเปียกและแฉะมากฝนตกนะคะ ก็ this is from Amazon
Yes.
นะคะ ถ้าบ้านเราก็ Amazon นะเนาะ มาดู <laughs> ตอนนี้ก็คือผู้ชมที่รอดูตอนนี้ก็คือสาวน้อยคนเล็กนะคะ อยู่ตรงข้ามกับกล้องเนาะ อยู่หลังกล้องนะคะยังก็อยากรู้ว่าเราได้อะไร <laughs> เตรียมนะคะ ดูสิข้างในก็แบบ มีคนอยากร่วมเฟรม โอ้ยแล้วก็เอาเกลือ มันใช่เวลาไหมเนี่ย มันใช่เวลาไหมเนี่ยนะคะ ก็ น้องลูกรักนะคะ ก็เป็น Estée Lauder ไม่ใช่สปอนเซอร์ส่งมานะคะ ซื้อเองนะคะ ก็เป็นนายทหาร
Are you asking Estee Lauder to be your sponsor?
<laughs> It's not from my sponsor
<laughs> We
but from my husband.
should ask them to be your sponsor. <laughs>
นายทหารบอกว่าสปอนเซอร์ควรเข้าได้แล้วนะ Estee Lauder นะคะ ก็ไปได้น้องมานะคะ ก็เป็น3เซตนี้ราคาที่จ่ายไปนะคะ ก็อยู่ประมาณเซตนี้อยู่ประมาณ 6,000 บาทเนาะแต่คือน้องก็คือครึ่งต่อครึ่งของที่ไทยเลยนะคะ ก็ที่ไทย3เซตนี้ก็ถึงหมื่นอยู่นะคะทุกคนก็เกือบถึงถ้าไม่ถึงก็เกือบถึงนั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่ายไปได้น้องอะไรมาบ้างนะคะ ก็ถ้าซื้อเป็นเซตมันก็จะถูกกว่าที่ซื้อแบบแยกชิ้นนะคะ แต่ก็เลยไปขอแบบเป็นเซตมา แต่ทุกคนใดๆก็กระทั่งแบบ present น้องนะ นายทหารก็แบบนะอยากมีส่วนร่วมในเฟรมนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูน้องข้างในนะคะ น้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เพื่อหนังหน้าเราเสียเท่าไหร่ก็ยอมนะ นายทหารพร้อม support ทางนี้ก็โอเค เลือกสรรนะคะ ก็ได้มาตัวหนึ่งชิ้นนะคะ ก็ เป็น Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะ ตัวนี้เนาะ 50 มิลลิลิตรนะคะทุกคน ถ้าที่ไทยอันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 4,700 เนาะ ที่นี่ก็จะครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ
Cheers.
ค็อกเทลเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็นี่แหละ อันนี้ก็จะราคาถ้าที่นี่ก็ 2,000 กว่าเนาะ ก็ save ไปได้อีกเยอะมากเลยนะคะ ก็มาดูชิ้นต่อไป
Why are you gonna adopt me?
ตื่นเต้น แต่รู้แล้วแหละว่าข้างในคืออะไร แต่คือ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้คือต่ายใช้อยู่นะ ใช้ดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็นเซตใหม่ที่ต่ายจะเอามาลองใช้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Estee Lauder เขาอ่านว่าอะไรก่อน เดี๋ยวให้นายทหารมาช่วยอ่านนะคะ Can you come to help me to read this <laughs> please?
Yes.
What?
Estee Lauder Resilience Multi-Effect Night.
ก็ช่างมันเถอะนะคะ แต่ก็คือสำหรับกลางคืนนะคะทุกคน ก็ใดๆก็สำหรับหน้าและคอนะ อันนี้เป็นกลางคืนนะคะ ใดๆก็เพื่อความสวยนั่นแหละ เป็นครีมเกี่ยวกับความสวยนั่นแหละ ไม่รู้นางมาช่วยแบบ repair อะไรนะ ลืมแล้วนะคะ ตอนสั่ง รู้แต่ว่าสั่งมากลางวันและกลางคืน อันนี้ราคาอยู่ที่ไทยก็ประมาณ 2,000 กว่านะคะ ไม่แน่ใจนะ ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น day cream นะคะ ใช้สำหรับกลางวันเนาะ ก็คือเป็น antioxidant ก็สำหรับแบบผิวแลดูอ่อนวัยขึ้นนะคะ ก็คือถึงแม้อายุเราจะยังแบบแต่ก็เกือบเลข3แล้วนะ เราก็ต้องคงความผิวเนาะ คงความผิวให้เป็นอมตะนะคะ นั่นแหละ เสียตังไปเพราะน้องๆเซตนี้นะ ทุกคน ตอนแรกว่าจะจบคลิปแล้วนะ แต่คือก็เผื่อมีใครแบบอยากทราบราคาเนาะ อยากเทียบราคาเนาะที่ว่าที่ไทยกับที่นี่จะราคาเท่าไหร่ แต่ต่ายไม่รู้ราคาที่ไทยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแต่ก็รู้ว่าประมาณครึ่งต่อครึ่งเนาะ อย่างอันนี้ก็คือจะรู้ราคาที่ไทยอยู่ก็ประมาณอยู่ประมาณ 4,600 ถึง 4,700 นะคะสำหรับ 50 มิลเนาะ อันนี้ก็เป็นขนาด 50 มิลนะคะ ที่เป็นตัว Advanced Night Repair เนาะ อันนี้ก็จะอยู่ที่นี่ก็จะอยู่ประมาณ 2,200 นะคะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยเนาะ 2,200 นะคะ ก็ 50 มิลนะคะ ส่วนน้องนี้ก็ปริมาณ 50 มิลเหมือนกันนะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนะคะ 50 มิลเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 1,700 กว่าบาทนะคะ 1,700 กว่าบาทเนาะ ก็ ก็นั่นแหละ ถ้าใครใช้อยู่ก็เอาไปเทียบราคาที่ไทยเอาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Daywear นะคะ Antioxidant เนาะ ก็จะประมาณว่าแบบต่อต้านสารอนุมูลอิสระใช่ไหมแล้วช่วยทำให้ใบหน้าของเราอ่อนเยาว์นะคะ ใช้เป็นแบบ Day Cream นะคะทุกคนค่ะ ราคาน้องดีงาม ก็ที่ไทยต่ายลองเข้าไปเช็คเล่นๆนะคะ ก็ลองเข้าไปเช็คดูก็ประมาณอยู่ 2,000 กว่าๆเนาะ ก็ที่บอกว่าได้มาเกือบครึ่งต่อครึ่งราคานะคะ เพราะก็เป็นถ้าเป็นที่นี่ก็ไม่ต้องเสียเป็นแวตเนาะ เป็นภาษีอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าที่ไทยก็ต้องไปเทียบภาษีกันอีกทีนึง ส่วนตัวนี้นะคะก็อยู่ประมาณ อันนี้ก็จะเป็น night cream นะคะ ที่นายทหารอ่านให้ฟังเนาะ อันนี้ต่ายอ่านไม่ถูกแล้วนะคะ ก็ที่ไทยก็ 2,000 น่าจะ 2,000 นิดๆเหมือนกันนะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าที่ไทย 2,000 หรือเปล่ามาคือแอบไปส่องๆกำลังแบบสับสนกันอยู่ระหว่าง2อัน อันนี้ก็ราคาที่นี่ก็อยู่ประมาณ 1,600 นะคะ อันนี้ก็น้องจะไซส์มินิหน่อยก็ 30 มิลนะคะ ก็รวม 3 เซตนี้ที่ต่ายบอกว่า 6,000 กว่าจริงๆไม่ถึงนะคะเพราะว่าลองเช็คราคาเมื่อกี้ลองแบบเปิด search เข้าไปดูราคาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็ 3 ตัวน้องรวมกันก็ 173.89 ดอลลาร์นะคะ ก็ 173 ดอลลาร์กับอีก 89 เซนต์นะคะ ก็จะได้ทั้ง 3 เซตนี้เลยเนาะ ราคาน้องก็จะแบบถูกลงไปอีกเวลาแบบรวมเซตกันนะคะ ก็ได้เป็นราคานี้ก็ทั้งหมดก็ประมาณแบบ 5,000 5,700 ถึง 5,000 5,600 ถึง 5,700 นะคะ ก็ได้ 3 ตัวนี้เลย แต่ที่ไทยก็จะแอบราคาแรงหน่อย เฉพาะตัวนี้ก็ 4,000 กว่าแล้วเนาะ รวมตัวนี้ไปก็ปาไป 6,000 7,000 แล้วนะคะ ก็ราคาดีงามเหมาะแก่การเอาใบหน้าของเราไปทดลองนะคะ แต่ที่บอกอะแหละ ต่ายลองตัวนี้แล้วก็ดีนะคะ หลายคนเคลมมาแล้วแหละว่าดีนะ เราก็มาได้ใช้เองนะ หลายๆคนก็ถามว่าต่ายใช้ครีมอะไร ทีนี้หลังจากนี้ก็เดี๋ยวค่อยที่บอกนะคะ ก็ค่อยมาคอมเมนต์กัน ใครอยากได้แบบรีวิวว่าแบบน้องช่วยอะไรได้บ้าง น้องแบบกระชับผิวได้แบบลดเลือนริ้วรอยได้จริงไหมอะไรไหม เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในคลิป episode ถัดไปนะคะ โอเคสำหรับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการแบบบอกราคาให้ฟังกันคร่าวๆเนาะ พามาแกะกล่องน้องนะ เดี๋ยววันหลังไปได้อะไรมาใหม่ ไปได้อะไรมาอีกเดี๋ยวมาแกะให้ดูนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูรีวิวก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางในคอนเทนต์ต่อไปนะคะ แต่คืออันนี้ก็คือรีวิวก่อนได้เลยว่าใช้ดีนะคะควรมีและควรไปตามนะคะ ถ้าเรามีกำลังที่จะซื้อน้องเนาะโอเค ก็ใดๆก็คือยังหลงรักน้องอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น2ตัวทดลองนะคะ ที่ต่ายอาจจะมาทดลองกับเบ้าหน้าของต่ายตอนนี้นะคะว่าน้องจะมีประสิทธิภาพและ ช่วยบำรุงหน้าเราได้ดีแค่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของเราตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะ นั่นแหละนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์แล้วก็ขอบคุณทุก Subscribe ของเรานะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใน episode ถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ